ไม่ใช่ว่าเป็นหนังตีกัน เป็นหนังการเดินทางผ่านวัยของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง มีหลากหลายทางเลือกมาก บางทางเลือกก็ผ่านมาได้ด้วยดี บางทางเลือกก็ผ่านมาแย่ บางทางเลือกแก้ไขได้ บางทางเลือกแก้ไขไม่ได้
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะ พวกมึงยังจะเรียนสายนี้อยู่ปะวะ
ผมเป้อารักษ์นะครับ รับบทเป็นดาอินทระครับผม มันจะไม่ใช่เรื่องของพี่ดาสะพานใหม่ ดานี่เป็นชื่อเฉยๆที่เอามาใช้นะครับ เพื่อจะได้ให้ คนเข้าถึงตำนานของอาชีวะยุค 90 จริงๆ แล้วด้วยความที่ character ของตัวดา มันมีสองฝั่งให้ผมเลือกก็คือฝั่งที่เป็นเรื่องของพุทธ และอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของดาตัวจริง ซึ่งผมก็เอาสองตัวนี้มารวมกันครับ คือดาอินทระตัวจริงอ่ะมีคำล่ำลือว่าคือรักเพื่อนมาก ในขณะเดียวกันกับศัตรูเขาก็เต็มที่ เขาเป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีที่ทำให้ ฟุตบอล4 คิงมันเกิดขึ้นมาครับ ทำให้เด็กๆช่างที่เคยตีกันสมัยก่อนเนี่ยได้กลับมารวมกันเตะบอลกันเพราะเขาอยากเจอเพื่อนๆ ผมก็เลยเอาตัวละครสองฝั่งเนี้ยเอามารวมกันเป็นตัวละครในภาพยนตร์อีกทีหนึ่ง
คนดีๆเยอะแยะเสือกไม่เอาเสือกเอาไอ้เหี้ยนี่
ว่านี่คือศักดิ์ศรีสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมาย